ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่นทุกทุกท่าน Hotel Sierra One Alpha Bravo สถานีวิทยุสมัครเล่นควบคุมข่ายพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในนามสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร วี อาร์ เอ ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการ กิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขณะนี้เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาเวลาที่พวกเราได้นัดหมายกันเพื่อจะรับฟังข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์และทดสอบความพร้อม ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อนที่จะทำการทดสอบครับ ท่านที่มี เหตุเร่งด่วนครับช่วงนี้ระหว่างบทบรรยายเพื่อไม่ให้ขัดตอนขอความกรุณาครับปรับความถี่ของท่านไป ติดต่อ repeater คู่ที่ห้าของกรุงเทพมหานครเรียกขาน Hotel Sierra Zero Alpha Bravo ครับเพื่อสามารถประสานได้ดุจเดียวกับ แอล เอช วัน Alpha Bravo เช่นเดียวกัน ขอเริ่มเรื่องนะครับเพราะว่า เราได้คุยกันเรื่อง บ้านในฝัน ท่านก็ทราบไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นตอนที่สามแล้วตอนที่สองเนี่ย เกี่ยวกับการออกแบบบ้านเราก็ทราบแล้วเพราะว่าจะต้องใช้สถาปนิกที่มีใบอนุญาตถูกต้อง ตามที่ราชการกำหนดมา ถัดมาก็มีการยื่น แบบคำขออนุญาต นะครับก่อนสร้างบ้านเพราะจะต้องมีเอกสารต่างๆประกอบเลยพร้อมแปลนบ้าน พร้อม <coughs> ข้อมูลต่างๆรายละเอียดต่างๆเพื่อ ให้ทางราชการพิจารณา แล้ว ผู้ที่ดูแลนะครับดูแลในกรุงเทพมหานคร ก็คือ ฝ่ายโยธาธิการของกรุงเทพมหานคร ที่ประจำสำนักงานเขตต่างๆที่ท่านอยู่ตามภูมิลำเนาของท่านอันนี้จำไว้เลยครับ แล้วหลังจากที่เราได้ยื่นขอเรียบร้อย มันก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ ยื่นแบบขอเนี่ยเพื่อความประหยัด คนที่มี ทุนน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยจะทำอย่างไร เขาก็ มีทางออกให้เหมือนกันมีแบบบ้านเพื่อประชาชน หลังไม่ใหญ่มากราคาไม่แพง กรุงเทพมหานครก็เขียนได้แล้ว ยี่สิบถึงสามสิบ แบบ ท่านก็ไปขอถ่ายสำเนาเสียเฉพาะค่าถ่ายสำเนาครับค่าแบบค่าอะไรไม่ต้องเสียเลยทีเดียวอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วท่านไม่ต้องห่วงขั้นตอนที่วุ่นวายยุ่งยากทั้งหลาย เพราะอะไร กรุงเทพมหานครเป็นคนออกแบบ สำนักโยธาเขาเห็นว่ามาจากนี้มาปั๊บเรายื่นข้อมูลต่างๆอนุมัติทันทีมันง่ายสะดวกแต่ท่านจะต้องทำตามแบบ ที่ให้กำหนดไว้อันนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่ง และต่อมาที่ <coughs> บรรยายไปก็คือ ผู้รับเหมา ในการสร้างบ้านต่างๆอันนี้เราก็จะต้องเลือกรู้แล้ว
อันไหนผู้ทวน เอ็กซ์ วี เค บราโวกิโล
พอต่อมา ในการก่อสร้าง เมื่อเกิดปัญหากับเพื่อนบ้านจะต้องประสานอย่างไรนะครับอันนี้ ก็เป็นไปแล้วตอนนี้เราก็คงจะ ต่อ
เอามา
เรื่องต่อไปก็คือ หลังจากที่ บ้านของเรา เริ่มสร้างแล้ว หรือสร้างแล้วเนี่ยใหม่ๆไม่มีปัญหาหรอกครับเอาในกรณีที่ <coughs> เรา ซื้อบ้านมือสองมา เราจะต้องมีการดัดแปลงอะไรต่างๆมันยุ่งยากนะครับอันเนี้ย แล้วก็ซื้อบ้านจัดสรร อยู่ไปสักพักหนึ่ง ตอนนี้มันก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถูกต้องหมดแล้วแล้วเราอยู่ไปบ้างแล้วเมื่ออยู่กันไปสักวันหนึ่งแล้วครับ ครอบครัวเราใหญ่ขึ้น มีความจำเป็นที่จะต้องจัดห้องจัดหับจัดสถานที่ต่างๆให้ดูดีขึ้นกว้างขวางขึ้น แล้วเราจะทำยังไง ก็มีทางเดียวครับก็จะต้องดัดแปลง การดัดแปลงต่อเติมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเพิ่มก็ดีนะครับเพื่อความสวยงามเพื่อความน่าอยู่ <coughs> ทั้ง ขีดความสามารถในการใช้สอยพื้นที่ต่างๆมันก็มีความจำเป็นซึ่งการดัดแปลงบ้านต่างๆนี่ครับ เราก็สามารถทำได้นะไม่ใช่ไม่ได้ สามารถทำได้แต่ทำได้อย่างไรที่จะต้องขอ อนุญาตหรือไม่ขออนุญาตอ่ะอันนี้ลองมาฟังดูครับ ส่วนการดัดแปลงบ้าน ต่อเติมครับที่ต้องขออนุญาต มีขั้นตอนเหมือนกันครับเหมือนกับคล้ายๆกับการสร้างบ้านใหม่ เพราะว่าการต่อเติมเนี่ย โครงสร้างของ บ้าน มันเข้าข่ายการดัดแปลงดัดแปลงสภาพ เพิ่มเติมเนี่ยมีเพิ่มเติมเนี่ยครับ หรือซ่อมแซมการซ่อมแซมเนี่ย จะต้องมีการเปลี่ยนส่วนต่างๆอาจจะเปลี่ยน โครงหลังคาหรือต่อโรงรถออกมาอะไรต่างๆเนี่ยครับของอาคาร ซึ่งจะใช้วัสดุอย่างเดิมก็ดี หรือเพิ่มเติมหรือลดต่างๆเนี่ย ซึ่งจะต้องรับน้ำหนักมากหรือน้อยเพียงไรอันนี้ก็จะต้อง มาดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เนื้อที่ที่จะต้องต่อเติมต่างๆเนี่ย อันนี้มันก็มี ผลเหมือนกัน แล้วก็จะการลดการขยายหรือจะเพิ่มน้ำหนัก ในการ ที่จะต่อเติมบ้านเนี่ย สิ่งที่เราทำไปแล้วที่จะต่อเติมมา มันรับน้ำหนักได้ไหมใช่ไหมครับคราวที่แล้วถึงได้บอกว่า เรา ควรจะ บอกสถาปนิกเลยทีเดียว ให้ทำเผื่อเลยเรามองอนาคต ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ฉะนั้น ถ้าเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วมันก็สะดวกครับเพราะมันอยู่ในแปลน การขออะไรเพิ่มเติมมันก็ ไม่ยุ่งยาก และการต่อเติมมันก็สะดวกเพียงแต่ <coughs> ลื้อนิดนึง แล้วก็เสริมได้เลยเพราะรากฐานเราทำไว้แน่นหนาอย่างดีและขออนุญาตอย่างถูกต้องแล้วด้วย ส่วนการต่อเติมเขาก็มีกฎระเบียบครับว่า ถ้าเราจะต่อเติมเนี่ย มันจะต้องได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย ก็จะต้อง มีการขออนุญาตต่างๆแล้ว ส่วนการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างต่างๆครับของอาคารซึ่งเป็นโครงคอนกรีตเสริมเหล็ก จะเป็นคอนกรีตอัดแรงก็ดีหรือเหล็กโครงสร้างรูปพรรณทั้งหลายนี้ก็ดีพวกนี้ครับเขาจะต้องมาดูต้องขออนุญาตดูก่อนนะว่า สิ่งที่ แปลนเดิมเอาไป แล้วเราขอไปเนี่ยมันสมดุลกันไหม สามารถรับน้ำหนักได้ไหม ทนแรงขย่มเขย่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวได้หรือไม่ อันนี้เฉพาะหลังใหญ่ๆนะครับสูงๆนะไอ้หลังสองชั้นเล็กๆเนี่ยเด็กๆเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วครับขย่มเท่าไหร่มันก็ไม่มีปัญหา ต่อมาก็จะมีการ ลดหรือเพิ่มเพิ่มหลังคาหลังคาใช้ชนิดแบบไหนอันนี้ครับมันก็มีส่วนเหมือนกันเพราะว่ามันจะต้องรับน้ำหนัก แล้วมันจะเพิ่มกี่ชั้นอะไรต่างๆเนี่ยเนื้อที่ใช้สอยต่างๆที่รวมกันแล้ว มันต้องไม่เกินห้า ตารางเมตรขึ้นไปนะครับต้องไม่เกินหรือมากขึ้นไปเนี่ยอันนี้ก็จะต้องขออนุญาตเห็นไหมครับอันนี้ แต่ถ้าเกิดเราทำไว้เรียบร้อยแล้ววางแผนไว้ล่วงหน้า <coughs> เราก็ ทำเรื่องไปแล้วก็แบบว่านี่ขออนุญาตไว้ก่อนแล้วนะเผื่อแล้วนะอย่างงู้นอย่างนี้เขามาดูอ้อไม่มีปัญหาเขาก็อนุมัติได้เลยมันก็ง่ายครับ แต่ถ้าไม่งั้นเขาจะต้อง เขียนแบบไปใหม่อะไรไปใหม่ในการต่อเติมโครงสร้างต่างๆแล้วก็จะต้องเสนอเข้าไปเขาจะต้องตรวจดูว่า จะผ่านไม่ผ่านที่สำนักโยธาของเขตนั้นๆ ส่วนการดัดแปลง ซึ่ง ไม่จำเป็นต้องขออนุญาต ที่ไม่ต้องขออนุญาตนะครับมันก็มี ข้อปลีกย่อยอะไรเหมือนกันว่าเป็นการซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนส่วนต่างๆนะครับของตัวอาคารบ้าง หรือจะใช้วัสดุต่างๆเดิมก็ได้หรือใช้วัสดุอื่นได้ อันนี้ครับถ้าไม่หนักมากเกินไปเดิมใช้เป็นไม้อัด ของใหม่ เราอาจจะใช้เป็น นะครับไม้อัดอีกชนิดหนึ่งหรือ กระเบื้อง กระเบื้องอัดอะไรเงี้ยครับอันเนี้ยพวกอย่างเงี้ยได้มันก็ใกล้เคียงกันมันก็ไม่ ไม่ได้แบกน้ำหนักอะไรมากเกินไปหรือถ้าจะต่อเติม เพิ่มขึ้นหรือลดลงในสัดส่วนที่มีน้ำหนักต่างๆเนี่ย แล้วก็เนื้อที่ต่างๆที่ ของอาคารครับที่ไม่ใช่โครงสร้างหลักของอาคารนะ อันเนี้ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเพิ่มน้ำหนักมาก ให้แก่โครงสร้างของอาคารอาคารเดิมนะครับ ก็ เกินกว่าร้อยละสิบเช่นเดียวกัน หรือเราทาสีบ้านใหม่อ่ะตอนนี้ สีของเดิมเราใช้เป็น สีครีม แต่ถ้าเกิด หมอดูไปดูบอกไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นสีให้ถูกโฉลกอะไรต่างๆถ้าเราจะเปลี่ยนอย่างนี้ไม่จำเป็นนะครับไม่ต้องแจ้ง อันนี้เราก็ทาเองได้เลยไม่จำเป็นไม่ทาเองนะครับให้ผู้รับเหมาผู้มีความชำนาญไม่งั้นบ้านกระดำกระด่าง ถ้าเราเป็นเราพอได้ เราก็ทำเองได้ก็จะประหยัดขึ้นเหมือนกัน อันนี้ <coughs> หรือเราจะเปลี่ยนกระเบื้อง นะครับจากไม้ปาเก้ โดนน้ำท่วมแล้วโอ้โหไม่ไหว อาการหนักแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนเป็น ก็ลอกปาเก้ทิ้งไปเป็นกระเบื้องจะขนาดไหนครับจะกี่นิ้วแล้วแต่หกสิบคูณหกสิบหรืออะไรก็แล้วแต่ทุนทรัพย์ของเราอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอย่างนี้ก็ถือว่า เราย่อมทำได้เอง นะครับหรือเปลี่ยนประตูหน้าต่างใช่ไหมครับแต่ก่อนนี้ เป็นไม้ยางมั่ง ไม้สักบ้างน้ำท่วมโกงแล้วแก้เท่าไหร่ก็แก้ไม่ได้เอาเราไปใช้ ประตูหน้าต่างเป็น พี วี ซี ตอนนี้น้ำท่วมอีกเราไม่ห่วงแล้วละครับตอนนี้ฉันไม่ง้อแล้ว น้ำมาเลยเปิดประตูเลยครับเพื่อให้ปลาเข้ามาจะได้ปิด ประตูจับปลาขายเลยเป็นอาชีพ เสริมเพิ่มเติมได้อีก ครับในกรณีที่จะมีการ ลดหรือเพิ่มหลังคานะครับเหมือนกันเพราะว่าหลังคาบางครั้ง ที่เรายื่นไปเนี่ยมันไม่ได้รับน้ำหนักมาก อาจจะเป็นหลังคาสังกะสีแล้วถ้าเกิดเราเป็นหลังคากระเบื้อง ซึ่งมีน้ำหนักมากหรือพื้นชั้นหนึ่งชั้นใดเพิ่มเติมเนี่ยนะครับแล้วก็มีเนื้อที่น้อยขึ้นมาเกินกับห้า ไม่เกินห้าตารางเมตร ก็ ไม่ต้องลดไม่ต้องเพิ่มคานอะไรเนี่ยครับเขาก็จะต้องดูเพื่อความปลอดภัยของเราแล้วครับเจ้าหน้าที่อ่ะ เขาไม่ได้นอนบ้านเราเขาไม่ได้อยู่บ้านเรา แต่ ถ้า มีปัญหาเขาเดือดร้อนครับเพราะเขาต้องมาช่วยหรือคุยเอาร่างเราออกมาอันนี้สิครับเขาก็ป้องกัน เพื่อไม่ให้เกิดอันตราย เป็นหน้าที่ของเขาแล้ว อันนี้ฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่สมควรแล้วครับเล็กๆน้อยๆอ่ะทำได้หรือท่านจะทำ เพิ่มเติมอ้าวเรือนปลูกต้นไม้เล็กๆน้อยๆนะครับออกมาไม่ได้รับน้ำหนักอะไรอย่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องขอ เพราะว่าเรือนต้นไม้เนี่ย เพื่อให้กิ่งไม้ตายอะไรต่างๆนะครับเพื่อความสวยงามแล้วทาสีสันให้ดีเอาชิงช้าตั้งใต้ซุ้มทำซุ้มอะไรต่างๆเนี่ย พวกนี้ทำได้เลยครับไม่จำเป็นที่จะต้องขอ ไอ้อย่างนี้ก็ถือว่า เป็นการ <coughs> เป็นการไม่ถือว่าเป็นการดัดแปลง ถือว่าเป็นการตกแต่งให้สวยงามขึ้นมาเล็กๆน้อยๆอย่างนี้โดย โครงสร้างของตัวบ้านไม่ต้องรับน้ำหนัก นะครับจนกระทั่ง เกิดความเสียหาย แล้วก็เป็นอันตรายได้อย่างนี้ เขาก็ ไม่ได้ว่าอะไรเห็นไหมครับมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเท่าไหร่เลยถ้าเรารู้แล้วเราเข้าใจ เมื่อเรารู้แล้วเราเข้าใจเนี่ย เราสามารถที่จะทำ ทุกสิ่งทุกอย่าง ได้หมดเลยทีเดียว ในกรณีนะครับบ้านเดียว ทาวน์เฮาส์อาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยนะครับ ผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะออกแบบมาในการก่อสร้างแล้วก็กำหนดเลยต่างๆนะครับมันจะมีระยะห่างนะ เขารู้เลยระยะห่างจาก ข้างบ้านเนี่ยเท่าไหร่พื้นที่กว้างเท่าไหร่ตามกฎหมายกำหนดเขารู้ เราก็จะต้องศึกษาข้อมูลตัวนี้ด้วยนะครับในกรณีเราสร้างบ้านเดี่ยวขึ้นมาเห็นไหมครับ ถ้าเรารู้ เราก็ เอาตัวรอดได้ เห็นไหมครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ย ท่านคงจะต้องจำ แล้วก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับใน YouTube ได้เหมือนกันอีกข้อหนึ่งก็ข้อสำคัญว่า หลังจากที่เรานำบ้านเก่าก็ดีหรือบ้านที่เราใช้แล้วหรือบ้านจัดสรรที่เราซื้อมาแล้วมาเพิ่มเติม ตอนนี้ก็จะต้องถึงคิวว่า เพื่อนบ้านเราครับซึ่งอยู่ข้างๆตอนสร้างก็ต้องบอกเขา ตอนซ่อมตอนปรับปรุงต่อเติมต้องบอกเขาเหมือนกันนะครับ ต้องมันมีสิ่งสำคัญเพื่อนบ้านเนี่ย บางครั้งเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเราฝากเขาได้เขาฝากเราได้ อันเนี้ยมันเป็นการซื้อน้ำใจกัน ยกตัวอย่าง นะครับทางบ้านเองช่วงน้ำท่วมปีห้าสี่ นะครับทางเน็ตเน็ตเอง น้ำท่วม เอวเลยครับ ข้างบ้านเขาบอกเขาจะอยู่ด้วยกันคืออยู่เป็นเพื่อนเขาหน่อยนะอย่างงู้นอย่างนี้ พอผลสุดท้ายเขาไม่อยู่เขาฝากบ้านเราบอกไม่ต้องห่วงครับดูแลให้อย่างดี ตอนนี้ เสบียงที่เขาเตรียมไว้เขาขนมาให้เราหมดเลย บอกไม่ต้องห่วงเลยแล้วเขาไม่อยู่บ้านกลางคืนก็ต้องไปส่องไฟ ดูให้เขา ทุกอย่างหมดเลยนะครับใช้สปอตไลท์ใหญ่เลย อันนี้ก็ช่วยกันถนอมน้ำใจแล้วตอนนี้ซื้อใจกันได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายครับ อย่างเราสร้างบ้านใหม่ก็ต้องบอกในการซ่อมต่างๆนะครับเราต้องบอกเพราะว่าเป็นมารยาทเราจะต้อง ถนอมน้ำใจเขาเอาใจเขามาใส่ใจเรา ฉะนั้นก็จะต้องไปบอกเขาแจ้งรายละเอียดนะครับให้เขาให้พอสมควรเลยทีเดียวเขาเข้าใจว่าบริเวณที่ต่อเติมเนี่ยเป็นอย่างไรมีกำหนดเวลาเท่าไหร่อะไรต่างๆ แล้วก็จะต้องเลือกวิธี การที่จะทำให้ผลกระทบ นะครับต่างๆนะกับ ข้างบ้านเนี่ยน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะเราต้องเกรงใจเขาเหมือนกัน อย่างเช่นเราตอกเสาเข็มบ้าน ถ้าต่อเติมเพิ่มเติมนะครับตอกเสาเข็ม ในพื้นที่ที่ต่อเติมจะต้องเลือกประเภทเสาที่ เข็มเจาะเข็มเจาะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมใน โทรทัศน์ท่านจะเห็นแล้วนะครับมันจะเป็นท่อ แล้วก็เป็นไฮดรอลิกกดลงไปแล้วก็ดูด นะครับดูดดินขึ้นมาดูดดินขึ้นมาจนความลึกเพียงพอแล้วก็เอาเสาเสียบไปเท่านั้นแหละครับมันจะไม่มีแรงสั่นสะเทือน มันจะน้อยเพราะว่าแต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจจะสูงกว่าบ้างอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า <coughs> เราประสานกับผู้รับเหมาอย่างไร ในการใช้เสาเข็มตอกจะสร้างผลกระทบต่อบ้านข้างเคียงนะครับหรือบ้านเราเองอ่ะในส่วนต่างๆเนี่ย น้อยมาก เพราะว่า ถ้าเกิดเราใช้ปั้นจันมันกระแทกโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ในบริเวณเนี่ยมันสั่นหมดเลยครับมันตึ้งตึ้งตึ้ง ไม่ต้องหลับต้องนอนกันอ่ะ แล้วก็ จะแรงสั่นสะเทือนเนี่ยจะมีผลกระทบต่อบ้านต่างๆฉะนั้น พื้นดินต่างๆเนี่ยนะครับวิศวกรก็จะต้องคำนวณครับคุณสมบัติของดินว่าอ่อนว่าแข็งถึงดินดานแล้วหรือยังหรือเป็นทรายอย่างที่บ้านเองหกเมตรก็ติดทรายแล้วครับกดไม่ลงแล้ว อันเนี้ยอันนี้มันก็พอได้ถ้าเกิดไม่ลึกมากจนเกินไป ผลกระทบต่างๆถ้าเกิดใช้ปั้นจันใหญ่รั้วบ้างกำแพงบ้างตัวบ้านข้างเคียงอะครับอันเนี้ย เราจะต้องนำมาใส่ใจนะครับเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียว มันจะทำให้ถ้าเกิดเราผิดใจเขาเมื่อไหร่ อะไรนิดอะไรหน่อยครับ ควันผ่านไปกลิ่นผ่านไปฝุ่นไปโอ้ยเขาร้องเรียนขึ้นมา ทำให้เสียเวลาด้วย แล้วก็ งานยืดเยื้อแล้วต่อไปมองหน้ากันไม่ได้ปัญหาก็ยิ่งเกิด นะครับบางครั้ง อาจจะมีกฎหมายนะครับไม่ได้บังคับก็จริงแต่ ถ้าไม่ได้บังคับเราทำแบบนี้จะทำให้เราและเพื่อนบ้านเราไม่ผิดใจกัน มันก็จะดูดีขึ้นและลดปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต ต่อไปว่าเราจะต้องมีการ เตรียมการป้องกันเหตุไว้ล่วงหน้าอย่างไรนะครับหลังจากที่บอกเพื่อนบ้านแล้ว <coughs> จะทำให้ เพื่อนบ้าน ไม่เดือดร้อนรำคาญข้อหานี้สำคัญนะครับก่อความเดือดร้อนรำคาญนี้ข้อหานี้ถ้ามีปัญหาปั๊บแจ้งตำรวจหรือแจ้งเขตเนี่ย ก่อ ก่อความเดือดร้อนรำคาญเลย เราก็จะต้องกำชับผู้รับเหมานะครับผู้รับเหมาต่างๆหรือผู้รับจ้างเราครับให้ดูแลว่า ถ้ามันอยู่ใกล้รั้วเขาเนี่ยพยายามอย่าล้ำ เข้าไปในเขตเขาให้มากแม้แต่กระทั่งตัวคนน่ะนะครับ ปีนเข้าไปเข้ามาอะไรอย่างนี้มันมันมันก็ไม่สมควรเหมือนกับบุกรุกบ้านเขา เราก็ไม่อยากให้ใคร <coughs> เข้าไปกล้ำกลาย เขาก็เหมือนกันเอาใจเข้ามาใส่ใจเรา หากมีความจำเป็น บางครั้งต้องเข้าไปบางทีไปฉาบปูนบ้านเรา กำแพงใช้กำแพงเราเราก็ต้องไปฉาบปูนบ้านเขาก็ต้องบอกเขาหน่อย บอกเขาไปทำให้เขาดีนะครับไม่มีใครเขาว่าหรอก เขาก็ให้อยู่แล้ว <coughs> ถ้าอย่างนั้น จะต้องขออนุญาตก่อนทุกครั้งนะครับจะเข้าไปไม่ใช่ว่าถือวิสาสะว่าเออบอกครั้งหนึ่งแล้วต่อไปไม่ได้ จะต้องบอกทุกครั้ง แล้วก็ในกรณีที่มีฝุ่นละอองต่างๆวัสดุตกหล่น เราจะต้องติดตั้งครับอ่าสแลมบ้าง หรืออะไรตะข่ายคุม มันจะได้ดูดีขึ้น แล้วก็ให้น่าเชื่อถือขึ้น ส่วนบ้านพัก นะครับที่ เขามีข้อกำหนด บ้านพักอาศัยครับที่มีพื้นที่ไม่เกินสามร้อย ตารางเมตร สามารถสร้างผนังนะครับด้านที่ไม่มีช่องเปิดก็คือผนังทึบอะ ฉาบปูนทึบครับห่างจากเขตที่ดินข้างเคียงได้ห่าง ต้องไม่น้อยกว่าห้าสิบเซนติเมตรอันนี้มันเป็น ระเบียบเลยนะครับมันเป็นพรบก่อสร้างออกมาเลยอย่างน้อยห้าสิบเซนติเมตรต้องห่าง ระยะห่างอย่างน้อยตามที่กำหนดจะเกินกว่าไม่เป็นไร และจะต้องได้รับความยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรครับจาก เจ้าของบ้าน ด้านนั้นด้วยที่ติดกัน อันนี้ก็เป็นหลักการของเขาเลยพี่เดียวเพื่อไม่ให้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันภายหลังแล้วเรื่องมาถึงเขตแล้วมันจะวุ่นวาย ต่อมาถ้าบ้านพักครับที่มีพื้นที่เกินกว่า สามร้อยตารางเมตร จะต้องมีที่ว่างแล้วก็จะต้องปราศจากสิ่งที่ปกคลุมต่างๆนะครับไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตร อย่างน้อยๆหนึ่งเมตรนะครับต้องห่างจากรั้ว หนึ่งเมตรกรณีที่บ้านสูงเกินกว่า สิบห้าเมตรขึ้นไป ต้องมีที่ว่างครับปราศจากสิ่งปกคลุมใดๆทั้งสิ้น ต้องไม่น้อยกว่าสองเมตรเห็นไหมครับเขาละเอียดงี้เลย ยกเว้นถ้าเราสนิทกัน ชายคาแทบจะเกยกันเลยเขาก็ไม่ว่ารางน้ำฝน เข้าไปอยู่ตรงกลางด้วยกันทั้งคู่ก็ไม่มีปัญหาเพราะอะไรเพราะเราถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน ฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยนะครับ คนที่อยู่ข้างบ้าน สิ่งสำคัญเราต้องซื้อซื้อใจกันถ้าซื้อใจได้แล้วครับ จะล้ำจะเกินอะไรต่างๆอันนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับมันง่าย ต่อมา ถ้าด้านชิดนะครับเป็นที่ดินของเอกชน หากมีช่องเปิดประตูหน้าต่างต่างๆเนี่ย ช่องระบายอากาศต่างๆหรือริมระเบียงครับชั้นสองลงมาห่างจากเขตที่ดินต้องไม่น้อยกว่าสองเมตร ถ้ามีทางทางขึ้นทางลงบันไดนะครับต้องห่างจาก ห่างจากรั้ว อย่างน้อยสองเมตรถ้าเป็นสามชั้นขึ้นไป ก็จะต้องห่างไม่น้อยกว่าสามเมตรเห็นไหมครับ กฎระเบียบต่างๆเนี่ย เขามี มากมายเพื่ออะไรเพื่อขโมยกระโดดขึ้นบ้านเรา พลึ้งเลยไปข้างบ้าน ได้เนี่ยแต่ถ้าเกิดมันห่างแล้วมัน มันก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงอันนี้ครับกฎระเบียบก็มีเพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่ง ระหว่างบ้านเรากับข้างบ้านต่อมาครับถ้าเกิดในกรณีที่ เราสร้างบ้านแล้ว แล้วขออนุญาต ในกรณีถ้าเป็นบ้านแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับแต่ถ้าเป็นตึกแถวเนี่ย หรือคล้ายๆโรงงานทำเป็นโรงจอดรถแต่โรงจอดรถมันใหญ่เป็นพิเศษ เขาก็ต้องสงสัยแล้วว่ามันเป็นอะไร มีข้อควรระวังครับว่า อย่าใช้อาคารผิดประเภทนะถ้าผิดประเภทเนี่ย มันผิด หรือไม่อีกทีนะครับเราขอเป็นบ้านจริงแต่เรามีกันสาดยื่นออกไปปรากฏว่าน้ำมันไม่แรงมันไม่สะใจ เราเอาถังใหญ่ๆขึ้นไปตั้งบนกันสาดนั่นน่ะ อันนี้มันก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเจ้ากันสาดเนี่ย คำนวณมาเพื่อเป็นกันสาดเป็นระเบียงแค่นั้นเองไม่ได้เพื่อตั้งแท้งน้ำเราเอาแท้งน้ำใหญ่ๆขึ้นไปตั้ง ถ้าเกิดวันดีคืนดี ปูนอาจจะอ่อนไปเหล็กเส้นอาจจะบางไปพังลงมานะครับเป็นเรื่องเลยนะแล้วโดนข้อหาด้วย นะครับโดนข้อหาด้วยว่า อยู่ดีๆขอเป็นบ้านแล้วอันนี้ขึ้นไปตั้งอะไรเกะกะเนี่ยแล้วเป็นปัญหา งานเข้าเหมือนกันครับส่วนในการดัดแปลงบ้านนะครับบ้านพักอาศัยต้องขออนุญาตบ้านพักอาศัย หอพัก หรือ พวกอะไรต่างๆเนี่ยครับห้องเช่าต่างๆเนี่ยต้องทำเรื่องขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษพิเศษไปนะเหมือนกิจการอะไรก็ต้องกิจการบอกของเรา ถ้าเป็นนักวิทยาเล่น เอาเข้าเรื่องของเราด้วยเหมือนกันถ้าเป็นนักวิทยาเล่น ท่านขออนุญาตตั้งสถานี วิทยุคมนาคม เพื่อใช้ในกิจการวิทยุเล่นเราได้ใบอนุญาตไปแล้ว ท่านไปใช้ ซี บี ตัวแดง เอาถ้า ซี บี ตัวแดงภาคภาคประชาชน ต้องขออนุญาตอีกใบหนึ่งนะครับใช้วิทยุเหมือนกันก็จริงแต่คนละกิจการกัน อันนี้ตัวอย่างนี้ก็เช่นเดียวกัน กับว่าเราใช้บ้านพัก แล้วเราเอาบ้านพักเนี่ยมาดัดแปลงมาต่อเติมต่างๆนะครับเพื่อการพาณิชย์หรือจะทำสำนักงานหรือแบ่งห้องให้เช่า อันนี้นะครับถ้าเขาตรวจเจอ หรือมีปัญหาอะไรนะครับเข้าข่ายนะครับใช้อาคารผิดประเภทไม่ตรงตามที่ขอเห็นไหม ใช้ผิดประเภทเหมือนที่โดนจับกันเนี่ยครับ รถปิกอัพ จดทะเบียน เป็นรถนั่งบุคคลเป็นรถบรรทุกอะไรต่างๆเนี่ย มันผิดประเภทปั๊บแล้วตำรวจสอยเลยอันนี้แหละครับลักษณะเดียวกัน ยกตัวอย่างเห็นเยอะนะครับเอาง่ายๆพวก โรงเรียนกวดวิชา เป็นอาคารเหมือนอาคารสำนักงานให้เช่า ปรากฏไว้ไปซอยห้องยิบเลย แล้วก็แต่ละห้อง มีประตูเข้าประตูเล็กๆพอแล้วห้องอัดเข้าไปสามสิบสี่สิบคน แล้วไม่ได้ห้องเดียว บางทีมีตั้งหกเจ็ดห้องปาเข้าไปสองสามร้อยคนในอาคารหลังเดียวกัน <coughs> ปรากฏว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ครับวิ่งกันออกไม่ทันเหยียบกันวุ่นวายกันไปหมดเนี่ยครับใช้ผิดประเภทพอเขตเขามาตรวจเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเขามาสำรวจ โดนอีกครับ ว่าใช้ผิดประเภทแล้วไม่ได้มาตรฐานแล้วไม่ได้แจ้งเขาเพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาจะต้องมาดูว่าทางหนีทีไล่เกิดไฟไหม้จะต้องเดินทางนี้นะประตูออกแบบนี้นะประตูที่ หรืออะไรที่ เอาควันออกไปอะไรต่างๆเนี่ยครับมีนะ อันเนี้ยก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว <coughs> หรือไม่อาคารจอดรถ เราทำเรื่องขอ เป็นอาคารจอดรถจะกี่ชั้นก็แล้วแต่ปรากฏว่าวันดีคืนดีเอ๊จอดรถมันได้เงินน้อยเอาอย่างนี้ดีกว่า การเป็นห้องๆให้เช่าอีก แล้วเอาสำนักงานด้วยมาอยู่ด้วย ซอยเข้าไปเข้าไปอยู่อีก โดยเขต ไม่รับรู้เอาถือว่าไม่รับรู้แล้วกัน ครับ แล้วถ้าเกิดเหตุมาถ้าไม่เกิดเหตุมันก็รอดไปแต่ถ้าเกิดเหตุเขาสำรวจนะครับโดนครับ เขาห้ามเลยจดทะเบียนที่จอดรถมันต้องที่จอดรถอย่างเดียว อาจจะมาเป็นสำนักงานจะมาเป็นที่อยู่อาศัยด้วยอะไรด้วยไม่ได้ครับอันนี้ ผิดอีก อันนี้เราถ้าไม่แน่ใจใดๆ เราไปปรึกษาได้นะครับปรึกษาที่สำนักงานเขตก็ได้หรือปรึกษาที่สำนักโยธา นะครับในการควบคุมอาคารต่างๆนี่ ก็ได้เช่นเดียวกันเห็นไหมครับ ซึ่ง ข้อมูลต่างๆเนี้ยไม่มีใครรู้น้อยนะครับนอกจากอาชีพโดยตรงท่านก็ไม่รู้ ว่าเอ๊บ้านเนี่ยมันจะต้องห่างกันเนี่ย ไม่เกินกี่เซนถ้าบ้านธรรมดาเอาไม่ชิดห้าสิบเซนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วกี่ชั้นต้องเท่าไหร่หลังคาก็จะต้องห่างเขาเท่าไหร่อะไรต่างๆเห็นไหมครับ เราได้รับความรู้อีกเยอะ อันนี้เป็น ช่วงที่ช่วงที่สามแล้ว เราค่อยๆได้ทีละนิดทีละนิดทีละนิดต่อไปนะครับถ้าติดตามต่อไปเรื่อยๆ ท่านจะทราบเลยแล้วหลังจากจบเหมือนหลักสูตรนี้นะครับหลักสูตรบ้านในฝันของเรา ฉะนั้นเราจะได้บ้านในฝันด้วย แล้วเราได้ความรู้แล้วเราแนะได้เพื่อเรามีความรู้แล้วเนี่ย ใครก็หลอกเราไม่ได้ ถ้ามีปัญหาปั๊บเราเข้าสำนักงานโยธาเขตในกรุงเทพนะครับต่างจังหวัดท่านก็จะไปอบต.อะไรต่างๆเนี่ยไปปรึกษาของเขาได้เช่นเดียวกัน ถ้าถ้าท่านรู้แล้วทำเดินการอย่างนี้นะครับใครทำอะไรท่านไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเราทำทำถูกต้อง แล้ว เราก็นอนหลับสบาย ไม่ใช่วันดีคืนดีขยมบ้านพังไม่มีครับถ้าทำถูกต้อง ตามหลักการทั้งกฎหมายและความปลอดภัย ฉะนั้นครอบครัวเรา ก็เป็นสุขมันก็เป็นบ้านในฝันได้ ยังไม่จบนะครับยังมีเรื่อยๆยังต่ออีก เป็นช่วงๆต้องติดตาม ต่อไป นะครับเพื่อที่ ท่านจะได้ เข้าใจมากยิ่งขึ้น เพื่อให้คนที่ท่านรักอาจจะเป็นบุพการีต่างๆ ที่มาอยู่กับเรา นะครับครอบครัวเราภรรยาเราบุตรเราพี่น้องเราในกรณีบ้านใหญ่ที่จะต่อเติมต่างๆเราวางแผนไว้พร้อมแล้วเตรียมไว้พร้อมแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จอดรถก็มี ที่ตั้ง tower ก็มีนะครับเท่านี้ก่อนละกันนะครับเพื่อที่ จะว่ากันต่อไปในวันจันทร์ครับในวันจันทร์ขอบคุณครับ สวัสดีครับ